ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ มื้อนี้มาพบพ้อช่องบ่าวหมูบ้านเฮาครับมื้อนี้บ่าวหมูได้โอกาสกลับมา บ้านในของครับ เดี๋ยวมื้อนี้ สิมาแกงหน่อไม้สู่พี่น้องมึง อยู่บ้านเฮาก็สิประมาณนี้นะครับ เขียวแล้วครับข้าวเขียวจะเข้าหรือหญ้าล่ะ เดี๋ยวบ่าวหมูว่าสิไปเก็บยอดผักมาใส่แกงหน่อไม้ครับยอดบักอึบ่ จักเข้าจักหญ้าล่ะครับพี่น้อง เออเก็บ ยอดผักมาใส่แกงหน่อไม้ก่อนนะ เข้าทางไหนเนาะ อันนี้ยอดบักอึเด้อครับยอดบักอึยอดบักอึ เสร็จแล้ว บ่มีหน่วยบ่ อ๋อมันอยู่ทางพุ่นครับพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะ เก็บแต่ยอด พอได้ใส่ แกงหน่อไม้จักหน่อยนี่ครับ ใส่ดอกมันนำบ่ หาหมูหาหน่วยมันครับ หน่วยมีบ่น้อ ยอดบักอึหรือยอดบักบวบนะครับ โอ้น่าเป็นบักบวบครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ยอดบักอึยอดบักบวบเออเออหมดแดงหมดแดง อันนี้ ใส่ยอดบักบวบหน่อย ยอดบ่มีหน่วยบ่เนาะ โอ้บักบวบใหญ่นะครับพี่น้อง เจอหน่วยแล้วครับ อันนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ก็ได้ครับ มันหน่วยใหญ่โพด ส่องหาหน่วยมันเลย หน่วยบ่ สงสัยหมดบ่จักครับพี่น้อง เห็นหน่วยเดียวเมื่อกี้นี่ เห็นหน่วยเดียวมันมันหลีอยู่บ่ คือจังหกเถอะล่ะโอ้ย ชึบชึบ ต้นผักกระโดนก็มีนะครับต้นผักกระโดน แต่มันแก่หมดแล้วครับ เห็นแต่เครือมันใบมันอยู่ไสหน่วยมันอยู่ไสน้อ จะ บ่มีเนาะ มีหน่วยเดียวบ่ ผัวที่ยอดมันครับเอ้ยกำลังเป็นหมากหน่วยหน่อย หน่วยหน่อยก็ใส่หน่วยหน่อยครับ เดี๋ยวบ่าวหมูย่างหาก่อนครับ หาบ่พอ หมดแล้วบ่หน่วยมัน พอแต่ พอแต่ยอดมัน ใส่แต่ยอดมันจักหน่อยก็พอแล้วครับ หน่วยมันบ่าวหมูหาบ่พอ นี่ครับ บ้านก็สิ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ครับหลังเดียวโดดๆ หลังเดียวโดดๆ โอ้นี่ครับนี่ครับพอแล้วครับพอแล้ว ย่างไปสักไกลมันอยู่แถวนี้ตัวนี่ อืม มดแดง บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศ ได้มาน้อยเดียวครับ
แต่มันยังเปลี่ยน การเขาลงหมดจอยลง
น้ำก็พอมีครับน้ำก็มีอยู่น้อยนึง แมงปอครับพี่น้อง บ่ได้เห็นดนเลยครับ นี่ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอน แกง ขี้เหล็กใส่หนัง โอ้มีแต่แนวคักๆอาหาร อาหารบ้านเฮาครับ เดี๋ยวมึงขั้นตอนการเฮ็ดครับ
เฮ็ดมาขอน้ำเขาคือเก่า
สิแกงขี้เหล็กใส่หนังก่อน ชึบ
ขออยู่แต่ว่าก็ขอ
ใส่หนังหลายๆ
ส่วนหนึ่งล่ะแล้วก็ให้ส่วนหนึ่ง
ผักรวมผักรวมผักขาผักอีตูยอดบวบ
ไปไปค่าเหล่าค่ายังไง
เดี๋ยวบ่าวหมูสิแกงหน่อไม้ครับนี่เครื่องหน่อไม้เฮาก็อยู่นี่ครับ
ทอง
นี่ยังไงยางถ้าสูบเขียนไว้
มีเห็ดมีบักพริกครับ
เขียนมันเก่งเนาะมันนี่ก็ไปเป็นไงไอ้
อันนี้ข้าวเบียร์ตำแล้วครับ
ไปก็เห็นมันบ่เป็น
ตำแล้วเทใส่เลยครับ เทใส่เลย
ไปเบิ่งเอา
แล้วก็ตำ <coughs> มาสิตำบักพริกใส่เด้อ
มันบ่เก่งมันเก่งมันรวยมันขึ้นแล้วมันแล้วแล้วเฮียน มันขึ้นโป๊ะเลย ไปไปขามึงขามึง
ตำพริกใส่จักหน่อยหนึ่ง
ขามึงจะมีมีสิมี ว่างมึงเรียนแห้งไปเรียนไปปั้นเราสล็อต โอ้ย
นี่ครับ ตำพริกแล้วเราก็
ไฟเราไฟแน่น
ใส่
นี่เสียเงิน
นี่ครับ
นี่ก็
ตำพริกใส่จักหน่อยครับ
แกงเหล็กใส่ภาพยนตร์โค
นี่ แกงเหล็กไหลเหรอ
แล้วก็อายุเสียเงินเป็น
<laughs>
ล่มแต่ว่า
เอาหมูสิแกงหน่อไม้
นั่งบังล่มเลยว่า
ไปเอาตัวเอาตัวนั้นที่เรามาขัง มันจะต้องแม่มาขัง
เนี่ย เรียบร้อยครับโอ้น้ำคือแห้งเลยเนาะ
น้ำมันหน่อยใส่น้ำก็ได้น้ำอยู่น้ำมันคนอยู่
อืม น้ำจะน่าน้ำข้าวเบียร์เนาะ
ไป เข้าไปซื้อ ซื้อเสือเสื้อนี่ นี่ตัวน้ำพ่อใหญ่
เติมน้ำลงจักหน่อยนะ
มันเสียบ่ได้เด้
ใส่น้ำล้างครกนะครับพี่น้องเออ
บ่ได้มีก็เฮ็ดหยังตัวไปหา
ใส่ลงไปเลย
แต่ก็ว่า
เรียบร้อยแล้วครับ
หาอยู่กระดอกกระเดีย นี่ก็หาใส่แต่มัน
ใส่ผงชูรสกันบาดนะ
หาเฮ็ดเฮ็ดออกก็ขายใส่แต่มัน
ใส่ผงชูรสกันนะครับพี่น้องคือมีหน่อยเนาะผงชูรสพอเนาะ
เป็นไร
นี่ยังมา
บอก เขาก็ไม่มากันเนี่ย ไม่ได้ตัวคนลำเนี่ย
ใส่หลายแซ่บหลายป่ะเนาะ เดี๋ยวบ่พอยังเติมอีกครับ เดี๋ยวบ่พอยังเติมอีก
เจ้าเห็นรถไก่ เห็นจ่า
แกงขี้เหล็กครับ
ตรง
กำลังฟดครับ
เนี่ย
แกงขี้เหล็กใส่หนัง ใส่ภาพยนตร์ มื้อนี้บรรยากาศครึมๆนะครับอยู่
เออมันเกินนะครับ
อุบลครับ
มันเป็นคนที่อ่ะ
ครึมๆคือยังฝนสิตก อันนี้ก็สิเป็น ผัก สวนครัวครับ แห่อยู่ข้างข้างเรือนเลยครับ
อายุ
ข้างบ้าน ต้นมะกอกต้นกะเพรา ต้นมะม่วงต้นมะนาว ต้นดอกแค
ไม่น่าเจ้าก็ได้
ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศครึมๆจังหน่อย ตอนนี้รอ รอหมอฮ้อนอยู่นะ
ดอกสะแบงกันเปิดในหัวตะวันแดงมึง
น้ำปลาแดก
มึงก็ระบังว่าหมู มันเฮ็ดต้นงางโมงงางโค้
มันเค็มอยู่วะ
เอานั่นมัน
มันล่มจักเดีย
นะลอง ใส่ผักเลยนะ
หน้าเอาอย่างก็หมดตู้แล้วเนาะกูก็ซื้อของกูอมอยู่เด้ คันเมาก็เว้าดีอยู่เด้ คันเมาห้าเฮาอีแม่อีแม่คืออยู่ กอดเรียกพัดลมหันลมอยู่
แกงแบบบ้านๆ
อืม
คันโอ้ยคันบ่เมาขี่รถไกลหน้าเพิ่นสิเบิ่ง
วิวธรรมชาติไปนะครับติดถนนนะครับ
หาซอย
อืมกอดเรียดมไปจังไหนอีแม่จังสั่นอีแม่จังสิ
ทางดำอยู่ ทางดำอยู่ ถนนทางดำอยู่นี่
บ่มี มันเราฝากไป
โอ้ยสิเป็นหลาย เงินเราใส่ผู้นั้นก็เอาผู้นี้ก็เอา
ใส่น้ำปลาแดกด้วยครับ
ผู้ใดก็เหตุมันมันสิย่าง ผู้ใดก็เหียผู้ใดก็เหีย มันพอดีสิย่าง อยู่นำมันแห้งแห้ง บ่มี
นั่นเดียวขายงัวได้ก็ให้กูอยู่นำแล้วหมดแล้วมันสิยังหยัง
จะเว้าจะเว้า
เอา
เนี่ยไปไหน
ก็เว้าตัวน้องมีผู้ว่า
บอกให้ฟังสิ
เว้าให้ฟัง
เราบ่มีเงินดอกไม่ใช่โกนี่ถามกู
เกลือด้วย
ได้ไป ขับรถไปต้นในนายกรถต้นนายก
เกลือด้วยครับ
ก็เล่า
นี่สวน
ก็พ่อใหญ่เสียให้สองหมื่นกว่าบาทอีก ตอนขี่รถส้นรถเขาพิซซ่านั่นไปซ่อมให้เขานั่น
ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่เกลือน้ำจักหน่อยนะครับพี่น้อง
เศร้าดอก
พากันกัน
บาทขี่รถล้อหลุดบ่เลยอีหยังนั่นน่ะก็
ไปกองทุน
เออหมดพ่อหมดแม่ก็มีนั่นมันถามพ่อ
หมดหมื่นกว่าบาทก็เล่าได้ไปจ่ายให้ กองทุนน่ะก็เจ็ด
กองทุนอีก
เราก็อยากอาย
ทิมเงินให้เอาไปให้เขาแต่แม่นกูเสียดายค่าเงินกูนี่ว่าซั่น เราเสียดายเงินเราแต่เรียกตนศาสตร์อยู่งัวก็เลี้ยงของงอของงอเขาบ่มาซ่านำจักเที่ย
ยกขึ้นมาเรื่อง
หลายตัวคนสิหาได้เนาะ
อืม
กันคือซุมื้อนี่มันแฮงแตะกี้มันไข่เด้งวดนี้ ราคาราคาเดียวนี่ที่
เขากันไปขายของทุนไปใส่เฮ็ดจิบหายหมด
โอ้ย มาอยู่บ้าน ตายนี่
หูอยู่ต้นทางคนกูหูหมด
ฝนตกดินก็ไปนั่ง เกี่ยวหญ้าอยู่หั่น
อืม
กูหมดอยู่ต้นทางคนมันเอาเงินไป พี่น้องมัน บอกน้อง
ก็ไปใส่
กูหมด โอ้
แม่มัน
อย่ามันฝากไป
เราฝากไปตัวมันหาได้
ให้
มันก็
เอาไปปล่อยเงินกู้
มันมันเป็นหนี้มันก็ให้พ่อใหญ่เสีย
เอาไปให้บักกึกยืมก็หมื่นหนึ่งบ่หรือเท่าใด มันก็มาหามาคืนกูเด้อเป็นหนี้เขาน่ะ
บ่ได้ถามบักจานจอยมันได้แล้วบ่อัน เขาเอาเงินเขาบัญชีเพิ่น
ได้แล้วบ่
นะ
ได้แล้ว
น่าจะได้แล้วละ มันไปเอาเครื่องตัดหญ้ามา
แล้วเราก็ใส่ผักด้วยครับ ผักที่เราเตรียมไว้ครับ
บ่เห็นอันนั้นว่าบ่บ่เห็นบักจานจอยมาบ่ได้ถาม
มาหลอกพามาปั่นหมากอยู่นี่ว่า
บ้านนี้ บ้านนี้ไปถามไปถามเงินว่าซั่น ถามเงินแล้วว่าเงินบ่มีดอก
ปั่นสลับหมดเลย
เงินเงินใช้ไปซั่น จังเอาใหม่จอยก็เลยบอก บอกเทนตัว บอกเขาเงินสั่งตัว ว่าเงินอยู่ในบัญชีบอกเทนกับบอกเทนให้เขายืมบาทยืมแล้วเงินบอกจอยให้เขายืมบาท
ฉัน แปลกเลยแต่ว่ามัน
มันยืมเลยเขายืมเลยมันเป็นเรียนยืม
โลว่าเขายืมบ่มีเงิน
เข้มข้นนะครับพี่น้อง
เออบ่มีเงินบาทก็เลยเอา
เดี๋ยวไทย ของพี่น้องสูตรเข้มข้นครับ
เงินนำของบักจานจอย
แกงแบบบ้านๆครับ
ให้เขาเข้าบัญชี
เข้มข้นแห้ง
เพิ่น ว่ายามโอนมาพี่มันจังง่าย
เดี๋ยวมาแต่งเลยผ้าแล้วก็จัดใส่จานกินตั้งกล้องกินข้าวนะครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับ
ให้เขาเอาเข้าบัญชีเพิ่นเอาเข้าบัญชีเพิ่นบาทนี้
เออมากินน่ะ
คนไทยปลาสิหมดเว้ย
กินได้กิน
ครับ
อะไรหิวไปหาอีนี่หาให้กิน
อืม
สั่นไปดิ
สวัสดีครับพี่น้องกินข้าวเด้อครับ
อ่า
ไปให้ลีอยู่อ่ะ
ไปเนาะ รออยู่นี่วะ
ไผลี มันแม่นบ่บ่ฮ้อ
ค่อยไปอยู่ดิ
มันไปอยู่น้ำมันน่ะ
นัว
ไปอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้กิน
บ่นัวยำเอา
ข้อยหิวข้าวข้อยไปเด้
เอาหิวไปกินน้ำเขาจังได
มันมีข้าวสิกินนี่ข้าวเขียวมันยังขาย มาบ่อย่างนี้ อีห่านี่ปากบ่ดีเลยอีสันดานหมา
มันขายข้าวเขียวซั่น
ขายเอาขึ้นเด้
ยำให้เข้มนะ น้ำใส่บ่เข้ม
แล้วเอาจำซื้อๆเอาเงินมาคืนเขาแล้ว
อืม หมอว่าติก็เขาอุ่นบ่ควบเขาหิวเขาแล่นไปหาเขา
อืม
บ้าจน
นี่เขาแล่นไปเขาหาให้กินเด้
อืม
ก็ต้มไข่ให้กิน
ว่า
เฮ้
มันบอกอยู่นี่ มันบ่มีหยังดอกอีหลี
อ๋อก็มีเถียงมันอยู่นี่
เถียงมันบ่
เถียงมันเฮียนมัน
บ่คือข้อยเนาะข้อยยังบ่มีหยัง
บ่มีตัวเจ้าของบ่มาเฮ็ดได้เงินบอกให้มาบุกมาเบิกออกให้หน้าซะโท
แต่มึงไม่โคมันสิมามั่งคันคู่เขียวบ่จ้างก็บ่เห็นดอกคันคู่เขีย้ว
โอ ย สิแม่โคยังรถไถมันก็ออกตัวเนาะ
มึงเอารถบ่เห็นดอกจึงพึ่งลูกเขียวแนวแล้ว
นี่ถือว่าเว้ามีจักบาทเงินรถจุเขาเอาชั่วโมงละสองพัน
อืม
รถไหนก็สิชั่วโมงนึงมันก็มีค่าเป็นเป็นหกสิบนาทีเลย
มีค่าอยู่แต่วันสิบ่มีเงินให้ค่ารถจุกเขา
อืม
เอ้าเจ้าว่าข่อยคนขี้ร้ายปานนี้
ขี้ไล่คันได้มามันกินหมด
ได้มามันได้มาอยู่แล้วเจ้
ทั้งได้มันได้โพดคนบ่ตายต้องได้
เคยจกสารมาบอกไงหั่นนาเรียงมึงมึง
อืม
<laughs>
มันลูกเหรอ
โครงการ <coughs> โครง
ไปเฮ็ดให้มันได้แล้วก่อนจังมาเว้า
โครงการอนาคต
มาคอยข้างหน้าเอง
มึงก็เฮ็ดซะก่อนนี่สูกูเฮ็ดได้บ่นี่ความฝันกูเป็นจริงก็เว้าติ
ป่ามันลงไปหันหมดเด้แถวๆนี่มีน้ำมันลงหันหมดบานมากั้นบานมันสิลงไปแถวไงลงไปหันนี่เก่า
โอ้ยบ่กัดมันก็บ่ได้กินข้าวน้ำมันก็มีคันแท่นล่ะ
จริงครับ
มันจะลงไปแถวเฮ็ดขั้นบักใหญ่นึง
โอ้ยคันใหญ่ก็บ่อยู่ได้มันบืนแต่หนทางเขาเฮียนอีลงมึงเป็นหยัง
มันฟ้องร้องไปแล้วเด้
ฝนตกบึงกระตวบกระตวบไปโลด ทำไรจึงประคอเพิ่นดีดงโลดตัวล่ะ
ว้ายเฮ้ยต้องมาปลาแล้วอยู่ฝ่ายนี่มันกั้นไว้สูงทำได้มันฟ้องร้องไปแล้วตกลง
ตอนวังหัวปีฝนตกแห้งๆนั่น
นี่
อีวันมันยังกำข้อมาเสียพุ่น มันบืนข้ามทางมันว่ามันเหยียบไว้มันก็กำมาตรงนี้
อืม
ว่าอย่างนี้ก็ต้องคงไว้
บ่ค่อยใหญ่บ่
อืม
แล้วมาสะตอน
ต้องมาหุ่งแล้ว
โอ้โอ้ปากใต้บ้านมึงตัวนี้กูไปไม่ถึงแล้วหนทางมันไกลเอาล้านผ้าไปถึงไป
พาไปสิไปหาบ่เขาก็อยู่นำคือกันนั่นตัว
เนาะเว้า
แต่บอกน้ามันก็ยังไป
ไปน่ะไปนำกันน่ะอยู่นำกัน
รู้จังได๋ไปก่อนหมู่
อืม
ตอนไหนพร้อมกันว่าไป ตอนเอาล้านพาไป เขาเจ้าโรงเรียนโปของคนนี้ไป เจ้าท่องมาฝากเมียเส้นหนึ่ง
อยู่ไส
ไปพักไก่นะ
อยู่ไสท้อง
ท่องเราน่ะ ท่องข่อยไม้ข้าวเดียวก็ขายกินหมดนี่ไง
ไปอีนิ่มดิ
นั่นน่ะยา
อีนิ่มเรียนหยังคือตอนนี้ผ่าบ่
เย็บ
อืม อย่างนี้ค่ะ
เราลืมแป๊บ
ท่องสามสองสามสี่นี่
ถ้างานที่จักเป็นไปไม่ไร
ไปจึงท่องมันถือก
ยากี่แล้วก็หัวหน่อยแล้วก็ได้ท้องมาอยู่เด้สองสลึง อ๋อมีหลินมาขายจ้าแฟนอาราดบานหัวหน่อย
อืม
เนี่ยได้ค่อยว่าได้ไง
แล้วน่าก็ได้มาให้กันนี่แล้วก็มาเลี้ยง คิดน้อยเลี้ยงเด็กนี่ เด็กเหลือมันในปลากันเนาะ
อืม
ยืมกัน
อืม ตั้งตั้ง
นี่นี่นะ สีก็หลายหมื่น
อืม
เพราะยังสีก็ จังหนึ่งก็บ่เป็นตาเฮ็ดให้กินเลย
อืม
บ่เป็นที่พ่อนกูก็จะบ่เฮ็ดให้กิน
อืม
อีก้อนมันดี
ได้บ่บ่ฟ้อนกันไหน
พอถึงนึงก็บ่ได้
เราจะเอาไว้
หมดเลย
มันก็สิบ่ตัว มันหน่อยตัว
สั่งมาเลยวะ
อันนี้หน่อยตัว
โอ้ยเงินมาแล้วไป เดี๋ยวนี้ไกล มากินเบียร์
อืม
ที่บันเตย
คนอยู่ในของกิน
นี่บอก
หลังจากกินข้าวแล้วคลิปนี้บ่าวหมูก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศที่มา รับเบิ่งรับชมครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ